ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วนะครับผม ครับ มาตามกันต่อครับ สำหรับลาวพัฒนาประจำวันที่ 5 นะครับเพื่อนๆ วันที่ 5 เดือน 8 นะครับผม ครับ 2567 นะครับผม ครับ วันนี้นะครับ พี่น้อยให้นะครับ ตัวเด่นนะครับก็คือเด่น 7 กับ 8 นะครับเพื่อนๆ มาดูกันครับ ตัวจับคู่ครับ เริ่มกันที่ ครับ ตัวแรกนะครับผม 79 นะครับผม 70 นะครับผม แล้วก็ 71 ครับผม ครับ 8 ก็จะเป็น 89 นะครับผม 80 แล้วก็ 81 นะครับเพื่อนๆ สำหรับตัวเด่นนะครับ พี่น้อยให้เด่นนะครับผมก็คือ 79 กับ 71 นะครับ ครับ มาดูกันต่อที่ 3 ตัวนะครับผม พี่น้อยให้นะครับ ตัวแรกนะครับผม 479 นะครับผม แล้วก็ 471 ครับผม ตัวที่ 2 ก็คือ 579 นะครับผม แล้วก็ 571 นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ครับ ตามนี้เลยนะครับ พี่น้อยจัดให้ครับ ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ